ปฏิบัติการรัก Mission of Love ของเราในวันนี้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านไม่ต้องห่วงเลยปิดเทอมอยู่ก็จริงนะครับแต่ว่ามีปัญหาความรักที่ไหนทีมงานของเราจะพาไปเจาะลึกกันที่นั่นเลยครับ
ค่ะและคนที่จะมาให้คำตอบกับเรานะคะแน่นอนเป็นขวัญใจวัยรุ่นค่ะตอบปัญหาของวัยรุ่นเนี่ยได้โดนจิตโดนใจกันสุดๆเลยนะคะจะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะท่านก็คือคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์นั่นเองค่ะและตอนนี้ก็อยู่กับเราแล้วด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับคุณหมอ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ เอาละครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้าสู่คำถามแรกของสาวน้อยหน้าใสเลยดีกว่าครับ
Say I love you. It's not a word I want to hear from you. It's not that I want you.
ก็อยากจะถามคุณหมอค่ะว่าในสังคมทุกวันนี้เนี่ยวัยรุ่นหลายคนที่เรียนดนตรีอะค่ะแล้วก็ดูบุคลิกเหลวไหลนิดหน่อยดูเกเรนิดๆอะไรเงี้ยเด็กผู้ชายส่วนมากจะเป็นที่ต้องตากับเด็กวัยรุ่นผู้หญิงสมัยนี้มากเลยก็เลยอยากจะถามทัศนะนี้กับคุณหมอค่ะว่าทำไมเด็กวัยรุ่นสมัยนี้ถึงชอบเลือกดูเพลย์บอยนิดๆมาเป็นแฟนมาเป็นคู่รักอะค่ะ
แต่ผมก็พอเข้าใจนะสาวๆสมัยนี้นะแบบว่าชอบหนุ่มเขาเรียกว่าหนุ่มเจ้าชู้นิดๆใช่ไหมฮะหนุ่มที่แบบว่าเจ้าเสน่ห์แต่ต้องถามคุณหมอว่าทำไมถึงได้ไปชอบอย่างนั้นล่ะครับ
อืม อืม
นี่มันจะมีคำไอ้พวกเขาเรียกเพลย์บอยบ้างแบด
ค่ะ
ครับใช่ครับ
บอยบ้าง
เหมือนกันไหมคะต่างกันยังไงหรือเปล่า
นะ เราจะนั่งมองว่างี้เพลย์บอยบางทีทำตัวเหมือนเขาเรียกว่าสุภาพน่ารักร่าเริงหรือว่าเจ้าชู้นิดๆแต่ว่าแบดบอยทำแบบเซอร์ๆหน่อยไหม
ครับ ครับ ครับ
นะไว้หนวดไว้เครานิดนึงใส่เสื้อยืดหรือทำแบบแต่งตัวแบบเถื่อนๆหน่อย
ฮะ
ถ้าทำไมผู้หญิงชอบแบบนั้น
ค่ะ
ทำไมผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายที่อยู่เนียบๆ
ครับ
คำตอบง่ายนิดเดียวมันไม่ท้าทายอ่ะมันไม่ท้าทายผู้หญิงเนี่ยโดยนิสัยผู้หญิงเนี่ยชอบอะไรซึ่งท้าทาย
อืม ค่ะ
ครับ
โดยเฉพาะถ้าเกิดไว้กลุ่มที่เขาเรียกว่าแบดบอยหรือไม่ค่อยจะเรียกผู้หญิงเนี่ยโดยลักษณะนิสัยผู้หญิงเนี่ยโดยฮอร์โมนโดยนิสัยผู้หญิงจะนึกว่าตัวเองเป็นนางฟ้าต้องเข้าใจนี่ก่อนนะ
ครับ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นนางฟ้านะ
ครับ
เวลาบอกเป็นนางฟ้าเนี่ยเหมือนมันเนรมิตอะไรได้
ครับ
และถ้าเราทำให้ผู้ชายซึ่งเจ้าชู้กลับมารักเราคนเดียว
ค่ะ
หรือผู้ชายซึ่ง ท่าทางเถื่อนมากกลับมาเป็นคนน่ารัก
ครับ ครับ
มันมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมันได้อะไรบางอย่างมา
อืม
นั่นก็คือความรู้สึก และทุกคนก็จะทำอย่างนั้นในช่วงเวลาหนึ่งเขาบอกแต่พอถึงตอนความเป็นจริงพอตอน
อ๋อ ครับ
ค่ะ
จะแต่งงานจริงๆนะไปแต่งคนเรียบร้อยทุกทีผมเห็น
ใช่ผมเคย พัฒนาคำพูดชุดหนึ่งมากับเพื่อนๆเขาบอกผู้หญิงเนี่ยชอบคนดี
ค่ะ
รักคนเลวแต่แต่งกับคนรวยนะครับเป็นกันทั้งนั้นเลย คนดีๆเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยเราชอบโอ้ยชอบนะแต่ชอบแกในฐานะเพื่อน
อ่า
คบเป็นแฟนไม่เอาหรอกน่าเบื่อ
แล้วถ้าเขาเป็นแฟนต้องแบบไหน
ต้องแบบแย่ๆรุนแรงดุด่าว่าทุกวันตบตีทำให้เราร้องไห้แต่ไม่เข้าใจนะเขาทำให้ฉันร้องไห้ทุกคืนแต่ฉันหลงรักเขาเหลือเกิน
เถื่อน รักมาก
แต่พอแก่ขึ้นมาปุ๊บไอ้ทั้งคู่นี่ไม่เอาดีไม่เอาเลวไม่เอาเอารวยไว้ก่อนหมอ
แล้วถ้ารวยแล้วเป็นเกย์ล่ะคะเอาไหมอะ
เอาไว้ก่อนกัน
ผมว่าไม่แน่นะโน้ตเพราะถ้าเกิดมันไม่มีมันก็โอเคเหมือนกันนะเพราะยัง
ครับ
ค่ะ
ไงเขาก็เป็นผู้ชายเขาก็ดูแลได้นะแต่
ครับ
อืม
ว่าจริงที่ภูมิเขาบอกอะ
ค่ะ
พอถึงตอนที่จะแต่งงานอยู่กับใครสักคนหนึ่งใช้ชีวิตนี่นะผู้หญิงจะนึกถึงความมั่นคง
ครับ ครับ
ไม่เอาอะไรท้าทายไม่เอาแล้วจะเอาอะไรที่สม่ำเสมอเป็นแบบนี้ไปเลย
ครับ
ค่ะ
ถามคุณหมอด้วยเมื่อสักครู่นี้น้องสาวของเราบอกว่าโอ๊ยสมัยนี้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่หนุ่มๆที่เล่นดนตรีเก่งเนี่ยทำไมถึงได้มีเสน่ห์จังเลย
อืม
ผู้หญิงทุกคนชอบดนตรีทั้งนั้นชอบมากหรือชอบน้อยเ
ครับ
ค่ะ
พราะว่าผู้หญิงเนี่ยสมองซีกขวาพัฒนาดี
ครับ
สมองซีกขวาสมองเกี่ยวกับจินตนาการ
ครับ
นั้นผู้ชายมานั้นมันเข้าจุดนั้นพอดีเลยจุดที่เขากำลังเริ่ม bright idea อะไรทั้งหลายแล้วเพลงเนี่ยมันเป็นการสื่อสารโดยไม่ต้องพูดนะ
ครับ
อืม
ถูกไหมแล้วคนก็จะชอบเพลงแบบนี้ชอบเพลงแบบนั้นก็แล้วแต่คนที่มาจะเป็นกลุ่มไหนเพลงนำไปได้ทั้งนั้นเลย
ใช่ฮะ อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าคุณน้องที่ส่งคำถามนี้มาเนี่ยเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง
ค่ะ
ก็อย่างน้องๆสอนเงี้ยนะคะที่เขาเล่นดนตรีกันดูว่าเขาก็เป็นเด็กวัยรุ่นธรรมดาดูท่าทางเรียนไม่ค่อยเก่งด้วยแต่ว่าเป็นที่หมายปองของสาวๆตลอดเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าน่าจะมาจากเสน่ห์ของเขาจากการเล่นดนตรีค่ะคือเพราะว่าศิลปศาสตร์การเล่นดนตรีเนี่ยเป็นอะไรที่เหมือนกับต้องใจได้ง่ายแล้วก็เวลาเขาจับกีตาร์ แสดงดนตรีบนเวทีเขาจะดูมีความมั่นใจแล้วก็ดูเหมือนกับ มีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีเลยอะค่ะก็อย่างสองคนนี้นะคะเป็นตัวอย่างได้เลยจริงไหมคะเนี่ย
ได้ครับอย่างเช่นไปที่ร้าน เดินอยู่ข้างล่างก็แบบยังไม่ได้เล่นดนตรีอะไรอย่างงี้
เป็นคนธรรมดาอะไรอย่างนี้
ก็ไม่มีคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเล่นดนตรีขึ้นไปบนเวที
อือฮะ
เวทีก็มืดนะครับเวทีก็ไม่ได้สว่างอะไรนะ
ไม่ได้
สาวๆกรี๊ดเลย
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงได้ขึ้นมาถ่ายรูปในกองมาถ่ายตรงหน้ากองเลยทั้งๆที่ผมก็ยืนร้องอยู่ข้างหน้า
ก็มีบ้าง
เขาก็เดินผ่านผมไปเนี่ยมันก็ยังไงอยู่เหมือนกัน
โอเค อืม
ประมาณนี้
กับเราเป็นวัยรุ่นธรรมดากับเวลาเราอยู่บนเวทีแล้ว การตอบรับทำไมถึงจากสาวๆทำไมถึงไม่เหมือนกัน
อาจจะเป็นเพราะศิลปะด้วยก็ได้บางทีมันแบบดูเราเป็นคนธรรมดาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเรามาจับไมค์ร้องเพลงและแสดงออก
ได้แสดงออก อืม
เขาเห็นความสามารถเราประมาณนี้ครับ
อืม
ได้ดู
โอ้โหพี่ภูมิทำอะไรคะเนี่ย
ก็กะจะเอามาเสริมเสน่ห์ให้ตัวเองให้สาวๆทางบ้านกรี๊ดน้ำลายหกเล่นบ้างน้องตูน
จ้างั้นเดี๋ยวช่วงนี้นะคะให้พี่ภูมิเขาเล่นดนตรีเสริมเสน่ห์ตัวเองไม่ใช่ไวโอลินค่ะพี่คะ
เอ๊ะ ไม้สีไปไหน
อันนี้กีตาร์ค่ะงั้นสร้างเสน่ห์กันไปก่อนเดี๋ยวโน้ตต้องมาพูดคุยกับคุณหมอนะคะเพราะว่ายังมีอีกหนึ่งคำถามรอคุณหมออยู่ค่ะคำถามนี้เป็นคำถามของหนุ่มน้อยที่เขาเป็นห่วงสุขภาพของแฟนสาวจะเป็นอะไรไปดูคำถามเลยนะคะคุณหมอ
อ๋อครับ ครับ
จะถามคุณหมอว่าเวลาที่เรามีเพศสัมพันธ์กับคู่นอนนะครับ ตอนที่เขามีประจำเดือนนะฮะมันจะส่งผล ต่อผู้หญิงยังไงบ้างครับ
คุณหมอคะ
อันนี้อยากรู้เหมือนกัน
ใช่ช่วงมีประจำเดือนเนี้ย
ครับ
มีเซ็กได้ด้วยเหรอคะคุณหมอคะ
นี่ก็เรียกฝ่าไฟแดงใช่ไหม
ฝ่าครับ
อืม
ความจริงตาม คำจำกัดความเนี่ยนะมนุษย์เราสามารถมีกิจกรรมเรื่องนั้นกัน
ค่ะ
ครับ
ได้นะครับ ที่จริงแล้วไม่ได้มีข้อห้ามช่วงไหนหรอกเพียงแต่ช่วงมีประจำเดือนน่ะมันจะเป็นช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยปาก
ครับ
ค่ะ
มดลูกมันเปิด
ครับ
ค่ะ
ให้เลือดประจำเดือนในมดลูกไหลออกมา
อืม
ให้เมื่อปากมดลูกมันเปิดเนี่ยแบคทีเรียภายนอกก็เข้าไปในมดลูกได้ง่าย
อ๋อ ค่ะ เชื้อโรคเข้าได้
ครับ
นะครับประกอบกับว่าผมเชื่อว่าตอนคุณผู้ชายจะมีกิจกรรมเรื่องนั้นเนี่ยบางคนก็ไม่ได้รักษาความสะอาดดี
ง่าย ค่ะ
ครับ
นักเพราะมันรีบร้อนนั่นแบคทีเรียที่อยู่ตามผิวอะไรทั้งเขาก็จะเข้าไปได้
อืม
ค่ะ
เมื่อเข้าไปได้เราก็รู้ว่าเลือดนั้นมันเป็นอาหารที่ดีแบคทีเรีย
อืม อา
แบคทีเรียก็จะโตเร็ว
ครับ
อืม
เมื่อโตเร็วมันเป็นไงล่ะมันก็จะทำให้ผู้หญิงเกิดการอักเสบได้ง่าย
อืม
ค่ะ
นะ ถ้าเกิดจะมีนี่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดจะมีวิธีก็คือผู้ชายควรจะสวมถุงยางอนามัย
วิธีที่ปลอดภัยที่สุด
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยเพื่อความสะอาด
ครับ
นะครับแล้วก็ ถ้าเว้นได้บ้างก็จะใช้วิธีอื่นบ้างนะครับเหมือนวันนี้งดกินอาหารจานหลักซะหน่อยนะ
ค่ะ
อืม
ไปกินอาหารอะไรนะอาหารออเดิร์ฟบ้าง
อืม
อ๋อ
หรือกินของหวานบ้าง
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆจากคุณหมอเยอะเลยทีเดียวนะครับคุณหมอพันศักดิ์ของเรานะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ให้มุมมองดีๆฮาๆตลอดทุกสัปดาห์เลยนะคุณหมอขอบคุณมากนะครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณหมอ
สำหรับใครก็ตามนะครับยังมีปัญหานะฮะค้างคาอยู่เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับช่วงหน้าติวเข้มกันต่อกับรายการชูรักชูรสครับ
ค่ะ